นี่ครับบรรยากาศบ้านข้าวปุ้นครับ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับ ป่าหลายครับต้นไม้หลายพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายดีครับ ไปนี่ไปอำเภอ ตะการครับเราเสือโกก ม่วง30ครับไปได้หมด มุ่งไปทางนี้เขาโตอำเภอกุดข้าวปุ้นครับ200 เมตร ตรงไปก็เป็นนู่นแหละครับ เขมราฐ ไปชานุมานได้ ต้นไม้ใหญ่หลายพี่น้อง อันนี้ศูนย์การเรียนรู้ผู้เฒ่านะครับเนี่ย โอ้ต้นยางใหญ่ นี่ย่างไปก็ได้ครับตัวอำเภอนี่ ตัวอำเภอ200 เมตรนี่ย่างไปก็ได้ครับ หมู่บ้านอยู่ในตัวอำเภอนะพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ต้นยางไงครับ สูงครับอันนี้ศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลกุดข้าวปุ้น ถนนรัตนไตรครับ นี่ครับ บ้านเมียผมอยู่ซอยนี้ครับ บ้านเมียผมอยู่ซอยนี้ครับย่างเข้าไปซอยนี้ครับ นี่เป็นวัดในอำเภอนะครับนี่ วัดอำเภอครับ นี่ย่างไปได้ครับอำเภอนี่ ครับเดี๋ยวเห็นธนาคาร ออมสินนี่ครับนี่ โตอำเภอ นี่เป็นวัด ธัญ ตารามบ้านข้าวปุ้น วัดธัญยตมาราม ครับตัวอำเภอยางวันนี้อะไรครับ อีกยางลุดโค้งวันนี้พี่น้องตัวอำเภอเขตเทศบาลอำเภอนะครับ ธนาคารออมสินก็อยู่ขวามือนะครับ อันนี้เป็นวัดในอำเภอนะครับ โอ้ยแต่ปลาย่างเลยครับผมถ้าต้นย่าง ต้นย่างไงครับอันนี้เป็นวัดครับวัดในอำเภอครับ บ้านเมียผมอยู่ซอยนี้แหละครับ บ้านเมียผมอยู่ซอยรัตนไตรนี่นะครับ ย่างเข้ามาตามซอยครับ โครงการเทศบาล ตำบลกุดข้าวปุ้น ย่างเข้ามาตามซอยครับบ้านเมียผม ร้านค้าครับ ร้านค้าน้องเปา ไอ้สนอยู่มั้ยเนาะไอ้สนเนาะ ไอ้สน ไอ้สน
ไม่รออย่าง
<laughs> มาเมืองถ่ายคลิปน้องอย่าเผาอ่ะ สวัสดีครับ หาถ่ายคลิปก่อน <laughs> ได้สองคลิปแล้ว
ได้หรือ ไปไปไปลูก
ลง YouTube ลง YouTube โอ้ยปีใหม่เราก็บ่หยุดเนาะเราก็ได้
โอ้ยมันจะเฮ็ดอย่างนี้
มันหักเราก็ได้ โอ้ถนนดีแห้งหักแห้งแน่เนาะ
ต้องไปเฮ็ดแล้วเลย
อยู่สารคามถนนคือบ่ นั่นมีแต่ขี้ฝุ่นบ้านผมไหม ในหมู่บ้านบ่ดีจังซี่เด้ ถนนเรียบกิ๊บเลยไปเลย ครับย่างเข้าไปซอยนี้ครับ เฮียนเมียผมที่ซอยนี้ครับ นี่ครับรถผมของมาจอดนี่ครับ นะครับเฮียนเมียผมอยู่ทางในนะครับ ต้นไม้หลาย อันนี้เฮียนลุงครับนี่เฮียนลุงเมื่อนครับ นี่ครับเฮียนเมียผมอยู่ข้างในนะครับ จอดอันนี้ก็จอดเฮียน รถก็จอดนี่ครับใต้ต้นบัก ลำไยนะครับนี่เฮียนเมียผมครับ ย้างมานี่ครับแม่เฒ่ามาไปเรียนนี่ครับแม่เฒ่าผม แม่เฒ่าไปเรียนศูนย์การเรียนรู้นี่แหละครับ ต้นย่างไงครับ ต้นย่างไงอยู่ดีเลยพี่น้อง เสือหลาดเลยครับ นี่ครับท่านก็ย่างมาเรียนนี่แหละครับผู้เฒ่า นี่เป็นปลาดอนผู้ตาครับพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่หลายครับ นี่ครับย่างมานี่ก็มึงเรียนแล้วครับนี่ผู้เฒ่า แม่เฒ่าพ่อเฒ่าผมก็เรียนอยู่นี่แหละครับนี่ <laughs> ได้วุฒิพุ่นนี้ครับนี่เรียนอยู่นี่ ครับต้นย่างไงครับโอ้ย อายุเป็นร้อยปีอยู่นะพี่น้อง เนี่ยอีดีต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็ตรงครับ ซื้ออาดหลาดเลย ตอนนี้บ่ซื้อปานใด โค้งนิดๆ เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่แห้งพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 8:30ครับต้นย่างไงครับ ครับตัวอำเภอเนี่ยครับนี่ย่างไปเลยครับนี่200 เมตรพี่น้อง ย่างตรงไปน้ำถนนนี่ครับ200 เมตร ใกล้ๆอำเภอนี่ครับอยากได้หยังก็ย่าง ไปซื้อเอาก็ได้พี่น้อง ครับผมสำหรับปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะปีใหม่ก็ร่ำรวยกันสุขทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ